สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามผลการเฮ็ดเห็ดนางฟ้าจากฟางข้าวค่ะ ช่วงนี้เชื้อก็ได้ประมาณ 20 วันแล้วเด้อค่ะ นี่เชื้อเดินเต็มค่ะ กำลังงาม บางอันก็บ่ทันเต็มค่ะ เราก็รอพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ระหว่างที่รอนี่ค่ะ การรักษาก็คืออย่าให้มดเข้า อย่าให้แมงมาเจาะถุงขาดนะค่ะ อาจจะเป็นชอล์กมาขีดรอบๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันบ่เป็นอันตรายอิหยังค่ะ เพราะว่าเราเอาไว้รอบๆข้างนอกถุง บ่ได้อยู่ในถุงเห็ดเราเนาะค่ะ บางอันเห็นดำๆแบบนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็เดินค่ะ เดี๋ยวเชื้อเห็ดก็เดินต่อค่ะ อย่าเพิ่งถิ่มเด้อค่ะ บางอัน บางคนเห็นว่ามันดำ มันเน่า ไปถิ่ม บ่แม่นเด้อค่ะ นี่ก็เป็นเชื้อที่ครบ 30 วันแล้วค่ะ พร้อมเปิดดอกแล้วค่ะ เห็นบ่ พอมันเต็มแล้วมันออกนอกถุงออกมาเลยค่ะ เห็ด แบบว่าเขาพร้อมสิเป็นดอกแล้วนะค่ะ ก็ย้ายก้อนเห็ดเข้าโรงเรือนเลยค่ะ ลักษณะโรงเรือนก็อยู่นี่ก็ล้อมด้วยสแลม แล้วก็หลังคามุงหญ้าค่ะ ถ้าอากาศชื้นเราก็บ่ต้องให้น้ำค่ะ ถ้าอากาศแห้งแล้งก็รดน้ำบริเวณพื้น แล้วก็ให้ความชื้นก้อนเห็ด รดหลังก้อนเห็ดค่ะ แต่ช่วงนี้อยู่หน้าฝนบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยค่ะ ปล่อยไว้แบบนั้นเลย ตัวใดเดินบ่ทันเต็ม เพิ่นก็สิเริ่มเดินเต็ม เราก็เปิดดอกเฉพาะอันที่เชื้อเดินเต็มแล้วค่ะ การเปิดดอกก็คือเอากระดาษที่เราปิดปากถุงเห็ดออกเลยค่ะ เชื้อเดินเต็มแล้วเห็ดก็เริ่มเป็นดอกน้อยๆในถุงแล้วค่ะ ถ้าเราบ่เปิด มันก็จะทะลุออกมาเองอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะดอกบ่ค่อยงามเนาะค่ะเนาะ อันที่บ่ทันเปิดก็คือเชื้อบ่ทันเต็มเด้อค่ะ อันที่เปิดแล้วก็คือเชื้อเต็มแล้ว อันนี้เฮ็ดบริโภคในครัวเรือนซื่อๆเด้อค่ะ เฮ็ดบ่หลาย ก็บ่อยากให้มันเป็นพร้อมกันดอกค่ะ ถ้าเป็นพร้อมกันมันก็กินบ่ทันนะค่ะ นี่เริ่มได้เก็บชุดแรกแล้วค่ะ รับรองว่าถ้าเฮ็ดมีกินเกือบทุกมื้อเลยค่ะ ถ้าอากาศและความชื้นได้นี่ ออกดอกตลอดค่ะ ในถุงเห็ดก็เริ่มจับเป็นดอกน้อยน้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อต่อไปเด้อค่ะ นี่ค่ะ เริ่มออกหลายแล้วค่ะ เมื่อคืนฝนตก อากาศเห็ดมักค่ะ ชื้นชื้นเย็นเย็น เห็ดก็เลยออกดีค่ะพี่น้อง ขออภัยพี่น้องนำเด้อค่ะ ถ่ายตอนเช้าอากาศครึ้มครึ้มค่ะ ในโรงเรือนก็ได้มืดมืด แต่ว่าเห็ดออกหลายอีหลีค่ะ กินบ่ทันก็สิแบ่งขายแหน่จักหน่อยล่ะค่ะ ถ้าไผต้องการมีอาชีพเสริม คันเฮ็ดหลายหลายก็เป็นอาชีพเสริมได้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเด้อค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตร ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแผ่นดินเกษตรนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ